ประมาณ 700 ปลายๆนะครับถึง 800 ตัวนี้ประมาณพันต้นๆนะครับพันกลางๆ ส่วนตัวนี้ประมาณ 2,000 ปลายถึง 3,000 นะครับ นี่คือเครื่องไล่ยุงอิเล็กทรอนิกส์นะครับใช้ไฟฟ้าจาก Nitecore นะครับ EMR 05 EMR 06 และ EMR 10 นะครับ ซึ่งจริงๆ 10 เนี่ยเป็นตัวแรกที่ออก แล้วมันจะออก 20 30 ออกมา แล้วเพิ่งออก 05 กับ 06 เนี่ยออกมาที่หลัง เพราะว่าเอาใจคนที่อยู่ค่ายอยู่แคมป์แบกเป้เดินป่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีขนาดเล็กน้ำหนักเบา แล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้น แต่ตัวนี้มันเป็นเหมือนกับตั้งในบริเวณค่ายแคมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแยกตัวกันแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวเล็กตัวกลางแล้วก็ใหญ่ ส่วน 20 กับ 30 ถ้ามีโอกาสจะนำมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากต่างประเทศไม่ได้สั่งผ่านตัวแทนนะครับ ราคาก็จะเป็นราคาคร่าวๆนะ 700 ปลายๆนะ 700-800 พันต้นๆกลางๆนะครับ แล้วก็ 2,000 ปลายถึง 3,000 มาดูกันเลยครับ ประมาณ 700 ปลายๆถึง 800 นะครับ นี่คือ Nitecore EMR05 นะครับ EMR05 เป็นเครื่องไล่ยุงไล่แมลงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่นะจะบอกว่า Portable Electronic Multi-Purpose Repeller เครื่องไล่แมลงไล่ยุงใช้งานได้หลากหลายนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไล่ยุงแบบไฟฟ้านะครับ ไม่ได้ใช้แก๊สเหมือนกับยี่ห้อที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ อย่างเช่น Thermacell นะครับ 2 ตัวนี้ EMR MR 300 กับ MR อะไรวะรุ่นนี้จำชื่อรุ่นไม่ได้ MR 300 กับ MR 200 หรือเปล่านะครับ ไปหาดูย้อนหลังใน Outdoor Gear นะครับ Playlist Outdoor Gear ได้เลยนะครับ Outdoor Surviving Gear พวกนี้รีวิวไปแล้ว อันนี้จะใช้แก๊สนะ ใช้แก๊สเติมข้างใต้นะครับ เราใช้แก๊สเผาแผงโลหะข้างในให้ร้อน แล้วก็มาอุ่นไอ้แผงไล่ยุงข้างหน้านะครับ ซึ่งอันนี้ข้อดีคือนะครับ ก็คือน้ำหนักมันเบา เพราะมันไม่มีแบตเตอรี่ มันใช้ถังแก๊สเบาๆนะครับ แล้วก็มัน burn อะใช้เผาเหมือนจุดบุหรี่เหมือนเตาอะนะ เตาเคลื่อนที่นั่นแหละนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือแก๊สหมดก็ใช้ไม่ได้ แต่อันเนี้ยใช้แบตชาร์จนะครับ ชาร์จก็ใช้ต่อได้เลย แล้วขนาดของมันก็เล็กกว่าด้วยนะ นี่ดูใช้แก๊สโคตรใหญ่เลย แต่ใช้แบตเนี่ยเล็กมากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาดเล็กที่สุดในตระกูล EMR นะครับ EMR มันย่อมาจากอะไร ก็ผมเดาเอานะว่าน่าจะย่อมาจาก Electronic Mosquito Repeller หรือ Repellent นะครับ ก็คือเครื่องไล่ยุงนั่นเองนะครับ EMR อันนี้จะบอกว่าไล่ยุงนะครับ ซ้ำๆได้เลยนะครับ ต่อเนื่องเลย น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็สามารถจะติดกับเป้กับ MOLLE Gear ได้นี่ MOLLE System Bracket Include มีอุปกรณ์สำหรับยึดติดกับเป้ต่างๆได้ แล้วก็ใช้พลังงานเสียบชาร์จจาก USB นะครับ USB ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดของรูปตัดขวางนะครับ เป็นลักษณะ ตำแหน่งต่างๆของปุ่มแล้วก็องค์ประกอบเช่นช่อง USB port อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านข้างริมนี้ ช่องร้อยเชือกร้อยสายล่ามสายคล้องมือนะครับ ปุ่มเปิดปิดทำงาน แล้วก็จะมีตะแกรงสำหรับให้สารระเหยนะครับ ที่มีฤทธิ์ไล่แมลงเนี่ย มันเป็นสารสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่ตะไคร้หอมอะไรแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่แพ้ตะไคร้ก็น่าจะโอเคอยู่ ส่วนสารนี้ก็ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายนะครับ DEET free อันนี้จะมีระดับการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ IPX5 นะ คือเดินตากฝนพรำๆได้เลย แล้วก็แรงดันไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ 2A นะครับ ชาร์จเข้าเนาะ อุณหภูมิทำงานเนี่ยตั้งแต่ 135 เซลเซียสนะครับ บวกลบ 5 องศา คือ 130 ถึง 140 นั่นเองนะครับ แต่ว่า work ก็คืออยู่ที่ 135 เซลเซียส หรือ 275 นะครับ ฟาเรนไฮต์บวกลบ 41 ฟาเรนไฮต์ max นะครับ คือร้อนนะ 100 กว่าองศาเนี่ย ไปโดนมันก็ต้องระวังนะครับ เรามาดูกันข้างในเลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ผมได้ใช้อุปกรณ์พวกนี้อยู่บ่อยนะ เพราะว่าออก outdoor บ่อยนะครับ นอกจากจะเดินทางท่องเที่ยวแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานหลังบ้านด้วยหลังบ้านผมเป็นสวนนะ สวนต้นไม้เยอะนะครับ มันก็จะมียุงมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับ กับราคาประมาณไม่ถึงพันนะครับ หลัก 700-800 เนี่ย แล้วสามารถจะช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยการไม่โดนยุงกัดรำคาญนะครับ แล้วก็ลดโอกาสติดโรคร้ายแรง เช่นโรคไข้เลือดออก มาลาเรีย แล้วอื่นๆนะครับ ได้ด้วยนะครับ เท้าช้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ ไล่ยุง เขาบอกว่ารัศมีการปกป้องนะที่ 16 ฟีตนะครับ 16 ฟีตก็น่าจะประมาณ 5 เมตรไหมประมาณ 5 เมตรนิดๆนะครับ เพราะว่า 3 ฟีตเนี่ยมันเท่ากับประมาณ 90 เซนก็คือไม่ถึงเมตรนะครับ 15 3 3คูณ5เท่ากับ 15 ฟีตนะครับ ก็อันนี้เป็น 16 ฟีตก็คือประมาณ 5 เมตรนะครับ รอบๆนะครับ รอบๆไอ้เครื่องแบบตั้งไว้แล้วก็ออกไปนี้ 2.5 ด้านนี้ 2.5 เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ไกลมาก เพราะมันออกแบบมาให้แขวนติดตัวแล้วเดินทางไปด้วยนะครับ ในนี้จะมีอุปกรณ์อื่นๆมาให้ก็คือจะมีแผ่นสารเคมีนะครับ เป็นสารเคมีสังเคราะห์นะครับ ไล่ยุงนะครับ double size double usage คือใช้งานได้ 2 ฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยแกะใช้งานให้ดูว่าเป็นยังไงแล้วกันนะ เป็นซองแพ็คมาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดจำไม่ได้ว่ามันผลิตปีอะไรก็ลองดูข้างในมันอาจจะมีวันเดือนปีผลิตอยู่นะครับ เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นขนาดพกพานะครับ นอกจากนี้ในซองที่ให้มาอีกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสายคล้องมือนะครับ เหมือนสายคล้องไฟฉายเลยนะครับ คือห้อยมือไปบางทีทำอย่างอื่นอยู่ก็ห้อยเครื่องนี้เราเปิดใช้งานไปหรือว่าต้องการจะหยิบใช้สะดวกสะดวกก็นี่นะครับ ห้อยคอก็ได้นะครับ สาย USB นะครับ เป็น USB Type C นะครับ มีให้มาเลยนะครับ ดีจังเลย ใครใช้โทรศัพท์ Android ก็ดี มีสายรัดมาด้วยนะครับ รัดไม่ให้มันเกะกะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับ มาในถาดพลาสติก อันนี้จะมีเชือกสำหรับร้อยสายคล้องมือ ถามว่าแล้วมันทำยังไงวะนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่ามันร้อยยากรูมันเล็กมันร้อยยากกว่านี้ มันแหย่ไม่เข้าสักที เราก็เอาเชือกนะครับ ที่เขาให้มาเนี่ย ร้อยแบบนี้ก่อนนะครับ ฟึบ ปลายมันก็จะเล็กนะครับ แข็งๆเล็กๆ แล้วเราก็เอาด้านนี้แหย่เข้าไป นี่ง่ายไหม ง่ายกว่านะครับนี่แค่นี้ เสร็จแล้วก็ทำการ ร้อยมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบห้อยได้อย่างเงี้ยแต่ผมจะไม่ร้อยให้ดูเนาะมันเป็นเหมือน ห้อยติดข้อมือไปนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยโครงสร้างข้างนอกเนี่ยจะเป็นวัสดุสังเคราะห์ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นประเภท ABS พลาสติกหรือว่าเป็น glass filled nylon ที่ทนอุณหภูมิสูงนะครับทนความร้อนเป็นสีดำนะครับดำด้านๆเลย แล้วก็จะขอบจะมนๆทำให้เวลาใช้งานเนี่ยแขวนติดกับเป้กับตัวแล้วเกิดแบบ พลาดไปโดนแขนไปกระแทกโดนเนี่ยมันก็ไม่บาดนะครับ ถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยนะเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยไปบาดมันก็อาจจะเจ็บอาจจะแสบได้นะ อันนี้มันก็จะมนๆนะครับ ไม่เป็นอันตราย ส่วนตะแกรงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกริลทะแยงแบบนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อป้องกันความร้อนนะครับ คือบางทีเปิดใช้งาน 130 กว่าเซลเซียสเนี่ย แล้วมือไปโดน แขนไปโดนอันตรายนะครับเขาก็เลยลดโอกาสอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าความ ไม่ตั้งใจบาดเจ็บเนี่ย ด้วยการมี heat shield ด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นตัวตะแกรงซ่อนอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง ปุ่มเปิดปิดเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ฝั่งด้านหน้าตะแกรงอยู่ด้านล่าง ซึ่งสามารถจะกดใช้งานได้เลยนะครับ สะดวก แล้วก็ช่องสอดแบตไม่ใช่สอดแบตสอดแผ่น สารเคมีนะครับสำหรับไล่แมลงก็อยู่ด้านข้าง สอดได้จากฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูร้อยเชือกตะกี้ที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเมาส์นะฮะนี่เป็น bracket mouse ซึ่งสามารถจะติดตั้งเข้ากับตัวอุปกรณ์อย่างเช่น ติดเข้ากับ เสื้อเกราะนะบางคนบอกมีเสื้อเกราะ มีเป้ MOLLE gear นะครับต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ด้วยการแยกเมาส์นี้นะครับไปติดมุมไหนก็ได้อย่างนี้ก็ได้ติดได้หมดเลยนะหมุนอย่างนี้ก็ได้นะครับ สอดเข้าไปนะเหมือนเข็มขัด belt นะครับอ้อมด้านหลังตรงนี้นะขึ้นมาอ้อม หรือว่าด้านนี้ก็ได้นะจะติดแนวนอน ติดแนวตั้งด้านไหนก็ได้ แล้วก็เมาส์ก็เป็นแบบใส่ตีลังกาได้ ส่วนตัวอุปกรณ์เนี่ย จะเป็นเมาส์แบบลักษณะเป็นรางแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีคือกดแล้วก็ดันออกมา ด้านหลังจะมี ข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์บอกว่าไฟเข้า 5 โวลต์ 2A นะครับ อุณหภูมิในการใช้งานความร้อนอยู่ที่ 135 ถึง 140นะครับ30 35 40 เซลเซียสนะครับ ร้อนนะ ร้อนเลย พอ100 องศานี่คือ ร้อนเท่ากับน้ำเดือดๆเลยนะครับ ก็ต้องระวัง ป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ IPX5 และช่องเสียบชาร์จนะครับ อยู่บริเวณด้านล่างนะ ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหน้าล่างนะครับ แต่ปุ่มชาร์จอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ หลบ นะครับ แล้วก็ช่องนี้น่าจะทำทรีทเมนต์กันน้ำมาด้วย คือไม่ใช่ออกแบบมาเดินลุยน้ำนะครับ แต่ว่าตากฝนเนี่ย ฝนมันตกมาจากข้างบนนะครับ เราติดไว้ที่ตัวอย่างเงี้ย ลองนึกภาพติดอยู่ที่เป้เราอย่างเงี้ย ฝนตกด้านบนมันก็จะไหลลงข้างล่างแล้วน้ำก็จะไม่เข้านะครับ ซึ่งก็สะดวกดี แล้วเราสามารถจะติดตั้งเมาส์ในลักษณะสอดเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ดันแล้วก็ ล็อกไว้แบบนี้ ง่ายๆเลย คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานกันครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องไล่ยุงที่ต้องเสียบ power bank หรือว่าเสียบไฟนะครับตลอดเวลา น้ำหนักเบาขนาดเล็กนะครับ เสียบด้านล่างถึงจะเปิดติดนะครับ ไม่มีแบต built in แล้วก็ข้อดีของมันคือน้ำหนักมันเบาขนาดมันเล็ก ใช้กับ power bank ได้หมดเลยนะครับ ที่เป็น 5 โวลต์ 2A ขึ้นไป แต่ถ้าต้องการจะใช้งานเดี่ยวๆนะครับ ไม่ต้องเสียบสายอะไรเงี้ย แบต built in ก็ต้องเป็น EMR06 ซึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ตอนนี้ก็มาดูเจ้าตัวนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ อีกครั้งนะครับ ตัวนี้ไม่มีแบต built in ต้องเสียบสายชาร์จตลอดเวลา ถ้ามี power bank ถ้ามีสายชาร์จ 5 โวลต์ เสียบเปิดไปเหมือนเครื่องตั้งโต๊ะได้เลย แล้วเอาแผ่นกันยุงเสียบเข้าไปนะครับ run ไปยาวๆ แบตไม่หมดแน่นอน เพราะว่ามันดึงจาก power bank และมันดึงจากตัว AC DC adapter นะครับ ไปดูรีวิวกันเลยครับผม โอเคครับ การชาร์จนะครับ ก็คือเอาปลั๊กที่มีสาย USB เสียบเข้าไปแค่นี้นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มันหมดนะครับ แบตเตอรี่ built in ไม่มีไฟเหลือเลย แต่ว่าเวลาเปิดใช้งานก็คือเพียงแต่กดนะครับสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจะมีไฟสีน้ำเงินติดขึ้นมา แบบนี้คือเปิดใช้งานนะครับ ถ้าปิดก็กดค้างแบบนี้เหมือนกันนะครับ ไฟสีน้ำเงินก็จะดับลงไปนะครับ กดคลิกเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเขาป้องกันไปกดโดยไม่ตั้งใจนะ ทั้งเปิดและปิดเลย ส่วนการติดตั้งไอ้แผ่นเนี่ยนะครับ ก็คือแกะซองออกมาจริงๆ มันจะเป็นสีฟ้าทั้งแผ่นเลยนะครับสองฝั่งเลย แต่ตอนนี้จะสังเกตดูว่าด้านนี้มันจะไหม้นะครับ เพราะว่าเป็นด้านที่ผมใช้งานไปแล้ว นี่เป็นแผ่นของ Thermacell ซึ่งจริงๆใช้ด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าขนาดเป็นขนาด Universal นะมาตรฐาน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนที่มันระเหยแล้วก็ซีด คือเวลาติดตั้งก็คือสอดเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เข้าไปลักษณะนี้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วกดทำงานค้างไว้จนไฟสีน้ำเงินติด มันก็จะเริ่มร้อนขึ้นนะครับทำงานแล้วจะปล่อยอุณหภูมิความร้อนทำให้สารเคมีที่ชุบอยู่บนกระดาษหรือเป็นแมทเนี้ยมันระเหยออกมาแล้วก็ไล่ยุง ซึ่งรัศมีในการทำงานเขาบอกว่ารอบทิศเนี่ยนะครับประมาณ 5 เมตร ก็คือออกไปทางด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านบนเนี่ยประมาณ 2.5 2.5 2.5 รอบๆเลยนะครับ ซึ่งก็ถ้าเดินใช้งานก็คนเดียวหรือเดินข้างๆกับเพื่อนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ การเปลี่ยนก็เพียงแต่ดันในแผ่นนี้ออกแต่ต้องระวังนะ เพราะว่ามันอาจจะร้อนต้องใช้คีมหรือว่าใช้อุปกรณ์ในการคีบเพื่อเอาไอ้แผ่นนี้ออกมา ตอนนี้มันก็เริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดมา เดี๋ยวผมจะชาร์จทิ้งไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ใช้เสร็จปุ๊บก็พลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็กำจัดทิ้งล้างมือก่อนด้วยนะครับ ก่อนทานอาหารเพราะว่าเป็นสารเคมีนะครับผม อันนี้คือรุ่น Nitecore EMR05 นะครับ Electronic Mosquito Repellent Repeller นะครับ ขนาดเล็กจิ๋วๆเลย ประมาณนี้นะครับ น่ารักดีลองเปิดไฟให้ดูว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเริ่มใช้งานนะครับผม เดี๋ยวลองใช้งานจริงเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง แต่ได้ออกทริปกับผมแน่นอนนะครับ เจ้าตัวนี้ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะ เราเจอกันใหม่episode หน้า ตัวนี้คือใช้ไฟนะครับ เสียบไฟจาก power bank นะครับ มันไม่มีแบตเตอรี่ built in ผมพูดโทษที โทษที มันไม่มีไฟในตัวเอง มันใช้ไฟจากอุปกรณ์ ก็คือถ้ามี power bank นะครับ เสียบมันก็จะปล่อยไฟจาก power bank เข้า แต่ถ้าเกิดตัวมันเดี่ยวๆเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ ลืมบอกไป ผมไปนึกถึงไอ้ EMR06 นะ EMR06 มีแบตใน อันนี้ไม่มีแบตนะครับ มันต้องใช้ power bank นะใช้ power bank เป็นตัวปล่อยไฟนะครับ ถ้าไม่เสียบปลั๊กอยู่แบบนี้ใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครมี power bank ก็ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ ใช้งานได้เลย ถ้าไม่เอาก็ดึงปลั๊กออกแค่นั้นนะครับ ไม่มีแบต built in นะครับ ลืมบอกไป โทษทีนะครับ เราเจอกันใหม่นะครับ HEBI RAIDEN Out เดี๋ยวมาดูตัวที่มีแบตภายใน EMR06 ครับ